เราเคยตั้งคำถามกันนะครับว่าเมื่อไหร่คนไทยจะได้ไปอวกาศ แล้วถ้าได้ไปใครจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ไปอวกาศ
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะยังไม่รู้คำตอบหรือว่าไม่สามารถคาดเดาได้ แต่วันนี้ เรามี เป้าหมายแล้วครับ เพราะว่ามีโครงการอยู่โครงการหนึ่งครับ ที่จะเฟ้นหาคนไทยขึ้นไปบนอวกาศเป็นคนแรกของชาติไทย นี่คือโครงการที่ชื่อว่า Race to Space Thailand ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกดซับกดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อ โครงการนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ น้องบอลครับ
โครงการนี้เป็นโครงการอ่าเป็นเรียลิตี้นะครับผมของทาง True Vision Now นะครับเป็นเพื่อคัดเลือกคนไทยคนแรกที่ได้เดินทางเข้าสู่อวกาศกับยาน New Shepard ของบริษัท Blue Origin ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ
ครับผม
โดยโครงการนี้ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง True Vision Now Key Asia Studio แล้วก็ SERA นะครับ
นะ SERA นี้ย่อมาจากอะไรครับ
SERA นี่ย่อมาจาก Space Exploration Research Agency ครับผม
อ่านะฮะอ่ะเราขยายความตรงนี้ก่อนเพื่อให้ความเข้าใจนะครับ อันดับแรกคือ Race to Space Thailand เป็น รายการ Reality
ครับผม
นะฮะที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือโดย True Vision Now ก็คือ True Vision ที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะเขาทำเป็นรายการนี้ขึ้นมาเลย
ครับ
โดยเขาจะต้องไปร่วมมือกันกับ สอง หน่วยงาน ที่เป็น Creasia Studio
ครับ
Creasia Studio เนี่ยผมไปหาข้อมูลมาคือเขาเป็นบริษัท production ที่ทำงานข้ามชาติ
โอ้
เป็นบริษัทที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ฮ่องกงกับสิงคโปร์นะ แต่เขาทำงานแบบระดับเอเชียและระดับโลกเลย
ครับผม
เคยเป็นแบบคนรับจ้างให้กับ เอช บี โอ กับ Disney Plus Hotstar
ครับ
ในการผลิตคอนเทนต์ ในแต่ละประเทศแล้วก็ส่งให้เขาไป on air กัน เพราะฉะนั้น Creasia ถือเป็นบริษัท production ยักษ์ใหญ่ ที่ทำรายการ ทีวีแบบฟอร์มยักษ์
ครับผม
กับปิดท้ายด้วยคือ หน่วยงานที่ชื่อว่า SERA ครับ Space Exploration and Research Agency นะฮะ
ครับ
หน่วยงานนี้ก็ไม่ใช่หน่วยงานด้านอวกาศของประเทศใดประเทศหนึ่ง เป็นบริษัทเอกชนเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เขาเป็นบริษัทเอกชนที่ต้องการทำงานเพื่อที่จะสร้างโอกาส และสร้างความนิยมให้คนเนี่ยสนใจเรื่องอวกาศมากยิ่งขึ้น
ครับ
โดยพยายามจะดึงเอาคนธรรมดาอย่างพวกเรานี่แหละ ให้ไปมีส่วนร่วมในภารกิจอวกาศมากยิ่งขึ้น
อืม
นะเป็นบริษัทที่ทำงานด้านอวกาศ
ครับ
เพื่อประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะ แล้วก็ข้อมูลลึกๆเนี่ยบอกว่าหน่วยงาน SERA เนี่ยก็เป็น partner หนึ่ง กับบริษัทที่ชื่อว่า Blue Origin
อ๋อ
อ่าเวลาเวลาถามว่าเอ้าเราจะได้ไปอวกาศคือประเทศไทยจะมีจรวดของเราเองเหรอครับไม่มี
ครับ
เรายังไม่มีจรวดนะฮะเรายังลงทุนขนาดนั้นไม่ได้แต่เราจะไปกับจรวดของ Blue Origin
ครับ
ซึ่ง Blue Origin เนี่ยเป็นบริษัทที่มีทัวร์อวกาศขายอยู่ไปกับยาน New Shepard นะฮะซึ่งจะเป็นยานที่ติดไปกับจรวด
ครับ
ขึ้นไปแล้วก็ไปดีดตัวเองออกที่ระยะความสูงของอวกาศที่เส้น Kármán line นะฮะแล้วก็อยู่บนนั้นสักพักแล้วก็ค่อยๆตกลงมากลางร่มลงมาเออนะฮะซึ่งเป็นทัวร์อวกาศนะทุกวันนี้ใครมีตังก็สามารถไปซื้อทัวร์แล้วพาไปเที่ยวอวกาศได้เลย
ต้องราคาเท่าไหร่ครับถึงไปได้
ยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ครับ ไม่แพง
<laughs> ไม่แพงเลยครับ
คิดเป็นเงินไทยแค่แปดร้อยล้านบาทไทย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น คำถามแรกเนี่ยพอผมเห็นโครงการนี้บอกว่าเฮ้ย Race to Space Thailand จะให้คนไทยไปอวกาศ หนึ่งคือเรื่องที่น่าดีใจคือคนที่จะได้ไปคนแรกเนี่ยไม่ต้องเป็นคือเมื่อก่อนเนี่ยใครจะไปอวกาศได้คุณต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์
ครับ
นักบินอวกาศ ที่ฝึกฝนมาอย่างดีเป็นคนมีหน่วยงานมียศมีอะไรเงี้ยคือจะเป็นตัวแทนทั้งทีมันต้องไปอย่างนั้นใช่ไหมหรือเป็นวิศวกรหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์
อ่า ครับผม
แต่คราวนี้จะเป็นใครก็ได้อะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นรายการทีวีแล้วเขาเปิดรับคนทั่วไปเลย
ครับผม
เขาบอกว่าสิบแปดอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ครับผม
แล้วก็ไป casting แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นการคัดเลือกเรียลิตี้ก็คือเชิญคนมาหลายๆคนแล้วก็คัดจนสุดท้ายอ่ะใครจะได้ไป
อ่าเหลือคนเดียวเท่านั้น
โอ้ โหคือโอกาสมันเปิดกว้างมาก
ครับ
คุณหรือผมก็อาจจะไปก็ได้ถ้าเรา ไปสมัคร
ครับ
แล้วเราชนะเลิศโครงการนี้นะฮะซึ่ง เขาจะเริ่มเปิดรับสมัครกันในวันตั้งแต่วันนี้นะฮะไปจนถึงสิบตุลาคม โดยไปสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน True Vision Now นะฮะแล้วตัว Reality เนี่ยจะเริ่มออกอากาศกันในเดือนพฤศจิกายน ปีนี้เลยนะฮะผ่านทางช่อง True Vision Now นะฮะ โดยที่ขั้นตอนในระหว่าง Reality ก็คือเป็นการทดสอบนะว่าจะแบบว่าผ่านด่านต่างๆใครจะยังไงมันก็จะสนุก
อ่า
จะติดตามกันตอนนี้แหละว่าใครจะได้ไปนะฮะ
ครับ
ซึ่งงานนี้เนี่ยโอ้โห มันถือเป็นทางลัด ที่ใครสักคนจะได้ไปอวกาศ แล้วได้ชื่อว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ไปอวกาศ
ครับ
นะฮะถึงแม้ว่าอวกาศที่ว่านี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่าออกไปไกลมากนะ เพราะว่าทัวร์อวกาศเนี่ยเขาไปถึงแค่เส้น Kármán line เส้น Kármán line คือระยะประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรจากพื้นโลก
ครับผมอ๋ออืม
นะฮะซึ่งถือว่าถามว่าไปไกลไหม ในเชิงอวกาศเนี่ยยังไปไม่ไกล แค่เลยชั้นบรรยากาศของโลกขึ้นไป
ครับ
มองขึ้นไปข้างบนเป็นฟ้ามืดมิด แล้วก็อยู่ในสภาวะที่แรงโน้มถ่วงเบาบางลงแล้ว ก็ตัวก็จะลอยๆนิดหนึ่งอ่าอยู่ใน zero gravity นิดหนึ่งนะฮะแต่ไม่ถึงกับ zero หรอก มันศูนย์จุดกว่าๆนะฮะมันก็จะค่อยๆหล่นลงมาแหละ
ครับผม ครับผม
นะครับ ซึ่งแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ใช่
สำหรับคนธรรมดานะ
ครับ
คือคนที่จะไปไกลกว่านี้ได้ไประดับนุ่นสถานีอวกาศหรือออกไปนอกโลกไปดวงจันทร์เลย อันนั้นน่ะมันต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำงานมาทั้งชีวิต
ครับผม
นะฮะงานนี้จึงแบบเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆว่า ใครจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ไปกับโครงการนี้
ครับ น่าสนใจมากครับ
นะฮะน้องบอลไปสมัครไหมเดี๋ยวเจกออกตังค่ารถให้
น่าลองครับ น่าสนใจ
<laughs> นะฮะอุ้ยดีใจอยากรู้จริงๆใครได้ไป แล้วถ้าเกิดเขาไปกันเนี่ยวันที่ไปเนี่ย
ครับ
ถ้าอยากจะได้นักข่าวไปตามไปทำข่าวเนี่ยนะฮะ
อ่า
บอกได้นะฮะยินดียินดีมากนะฮะ ชีวิตนี้ครั้งหนึ่งก็อยากจะไปเห็น ออกนอกโลกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะได้แบบว่าดีใจกับเขาด้วยนะฮะถ้าถ้ามีที่ให้ผมเหน็บๆไปก็ได้นะผมเกาะเก้าอี้ไปก็ได้ไม่ต้องนั่งตีตัวยืนไปก็ได้ <laughs> เอาไปเป็นสื่อมวลชนสักขีพยานสักคนหนึ่งนะฮะจะขอบคุณมากเลย เรื่องเล่าอวกาศ